กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะครับ เพื่อปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตรนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทุกประเทศทุกท่านพบกับผมครับแดนอีสานทำเกษตรกับช่องใหม่ ซึ่งช่องเก่าหายไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ปลูกแตงโมอยู่ พามาเยี่ยมชมในการ ปลูกมะม่วงราดสารมะม่วงว่าควรใช้ตัวไหนที่จะราดสารมะม่วงดีนะครับ ผมแดนอีสานทำเกษตรนะครับ พาพี่น้องเกษตรกรนะครับ พามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ กับการปลูกพืชทุกๆชนิด ไม้ผลลำไยทุเรียนมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ต้องมีหมอครับที่ ให้คำแนะนำที่ให้พ่อแม่น้องเกษตรกรได้เข้าใจถึง การใช้ตัวยาและผลิตภัณฑ์นั้นๆครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมของแปลงของคุณพ่อโทนนะครับแล้วคุณพ่อโทนได้มาสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็ บริการเต็มที่ครับสำหรับเทียนชัยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็พาทัวร์พาชมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในส่วนของพ่อโทนนะครับ สินค้าทุกอย่าง ต้องใช้ให้เป็นครับ ตามสภาพสภาวะอากาศและ พืชความต้องการของพืชนั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการราดสารมะม่วงใช้ตัวทวายนะครับของโซตัสอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมเรื่อยมา ครั้งนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ช่องใหม่ช่องเก่าหายไปแล้วครับ พี่น้องเกษตรกร ไม่เป็นไรครับ เริ่มต้นใหม่ครับคือการเริ่มต้นที่ดี วันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้ไปด้วยกัน ผมได้ในสารทางเกษตรนะครับไปลุยต่อเลย ผมพ่อโทนกับหนุ่ยนะครับไม้ผลเทียนชัยถึงสางนะครับสวัสดีครับคุณพ่อโทนครับ พ่อโทนครับย้ายมาอยู่กี่ปีครับคุณพ่อโทน
เก็บ10 ปีละ
เกือบ10 ปีนะครับเนาะก็
เทียนชัยก็เพิ่งปลูก
เพิ่งปลูกก็ได้ ทำการเกษตรหลายอย่างใช่ไหมพ่อเนาะ หลายอย่างวันนี้ก็จะเอาตัวสารราดที่พ่อได้สั่งกับเทียนชัยไว้นะครับ มาก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทางบริษัทได้ฝึกปรือมาอย่างดีนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนี้นะครับ ในเรื่องดูแลไม้ผลทุกชนิดเลยนะพ่อเนาะก็สวัสดีครับหนุ่ยเสิงสางเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่น้องเกษตรกรเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาดูเรื่องการราดสารแพคโคมะม่วงนะครับพ่อ วันนี้ก็จะมาฟัง หนุ่ยอธิบายเนาะในเรื่องกับคุณพ่อโทนนะครับในการดูแลแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ให้มันถูกวิธีพ่อโทนก็จะปลูกหลายอย่างครับ หลายอย่างเป็นพืชที่ คือหนึ่งแปลงของพ่อเนี่ยมีกี่ที่ครับพ่อ
มีกล้วย มีมะนาว มีน้อยนา มีฝรั่ง
เยอะแยะ
มะม่วง
มะม่วง
เยอะแยะ
คือเก็บได้ทุกวันพ่อเนาะ
แต่อยู่ในแถว
เก็บได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เก็บได้ทุกวัน
อ๋อ
มีรายได้ทุกวัน
มีรายได้ทุกวันเลยวันนี้ก็ ที่คุณพ่อสงสัยก็คือ ตอนนี้พ่อจะราดพันธุ์มะม่วงพันธุ์อะไรครับ
มันเบาใต้
พันธุ์เบาใต้
นกแก้วขมิ้น
อายุกี่ปีคุณพ่อ
อายุ2 ปีครึ่งครับ
สามารถราดได้ใช่ไหมคุณพ่อเนาะ
สามารถราดได้แล้ว
คือลำไยก็มีใช่ไหมครับ
ลำไยก็มี
วันนี้ก็จะให้หนุ่ยอธิบายเรื่องตัวใช้ตัวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ กำลังอยากราดสารม่วงไม่รู้จะหาสารราดที่ไหนนะครับ ก็สามารถโทรไปได้ที่ 0955399242 นะครับ แอดไปที่เพจ Facebook ของบริษัทเทียนชัยเกษตรได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพา พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยากปลูกพืชในแต่ละชนิด เป็นผสมผสานนะครับ คุณพ่อโทนก็ปลูกมะเขือพริก แล้วก็ลำไยนะครับ มีกล้วยนะครับ ทุกๆอย่างเลย คือ1วันเนี่ยสามารถเก็บได้ ยังไงครับ ถ้าขยันนะครับ มีทั้งมะนาวแป้นเดี๋ยวผมพาไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็จะมาราดมะม่วง ใช้ตัว แพคโคของโซตัสทวายนะครับ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ต้นรุ่นนี่
มะเขือครับมะเขือ
แล้วไปดองไปกินดิบกินเปรี้ยว
เขาเตรียมอาหารก่อนที่เขาจะมาราดสาร เขาเตรียมอาหารเสร็จปุ๊บใบมาประมาณนี้มันจะแก่ พอเราอัดสารอะไรปุ๊บใบมันจะแก่เร็วสารไปแล้ว สารมันมีอายุของมันอยู่ประมาณ1 เดือน ถ้าเราราดสารไปแล้วใช่ไหมครับ เราราดไปแล้ว แต่ว่าเรายังมาสะสมอาหาร การสะสมอาหารก็คือการให้ปุ๋ยให้อะไร แล้วเราต้องมาทำใหม่ เหมือนเราต้องมาราดใหม่เตรียมอาหารไว้ก่อน ตอนใบสุดท้าย ครับ ก็คือใบที่2หรือใบที่3แล้วแต่พ่อว่าพ่อจะเหมาะสมตอนไหนเราพร้อมตอนไหน
ถ้าเรามาราดใหม่แล้วมันจะมีปัญหากระตุ้นไหมกระลาก
มันไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ามันหนึ่งแหละมันเปลือง ครับ เพราะว่าสารราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ นะครับ
แต่ตอนนี้นี่ตอนราดมันยังไม่ออกนะ
ครับ
พอราดแล้วมันถึงมาออกยอด
ก็คือ ก็เนี่ยแหละ มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอออกมาแทนที่ว่าใบมันจะเขียวเห็นไหมมันเหลือง นั่นแหละครับ ก็คือมันเกินเวลาราด ก็คือเราจะราดตอนช่วงที่ใบมันเพสลัดอย่างนี้ ครับใบเพสลัด ซึ่งเราจะต้องเตรียม
คือพูดง่ายๆว่ามันเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เราจะต้องเตรียมตั้งแต่พอมันออกมาได้สักพักหนึ่งเราใส่ปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายสูงไปแล้ว
ค่อยราด
ครับ เตรียมอาหารไว้ประมาณ 15 วันถึง 1 เดือน หรือประมาณ 20 วันอย่างต่ำครับ หลังจากนั้นเนี่ยใบมันเป็นอย่างนี้ เราค่อยราดสาร ครับพอราดสารเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการลดน้ำเพิ่มนิดหน่อย แต่ไม่ต้องเยอะ ถ้าเราลดน้ำเยอะเนี่ย มันจะแตกเป็นใบไง เพราะว่าแทนที่มันออกมาเนี่ย อันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่ายอดใบอ่อน ถ้าเกิดมันออกมามันจะเรียกว่า หงอนไก่อ่ะคือมันจะออกมาเป็นแหลมๆอันนั้นคือช่อดอก มันจะต่างกัน ครับ อย่างนี้คือช่อใบเห็นไหมมันจะแหลมออกอย่างนี้ นี่คือช่อใบมันจะมียาวๆออก แต่ถ้าเป็นช่อดอกเนี่ย มันจะเป็นหุบๆอย่างเงี้ยเหมือนหัวของแก้วมังกรนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนั้น ต่างกันแค่นี้เองเนี่ยเห็นไหมยอดมันเล็กนิดเดียว อันนี้ก็ออกดอกไม่ได้แล้ว ครับ ก็คือการเป็นว่ายอดเนี่ยเสีย เนี่ย เวลานั้นเราก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งทำใหม่ แต่มันเสียอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรจะต้องนี่ประมาณนี้ครับก่อนเนี่ยเห็นไหมมันควรจะอยู่ประมาณนี้ ครับเราคือเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราล่าสารตั้งแต่นั้นก่อนหน้านั้นนะพอใบมันออกมาเนี่ยตรงนี้คือมันซุดออกมาแล้วนะมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคือจะกลายเป็นใบแล้ว นะครับ คือแต่ถ้าเกิดเราเห็นหัวมันออกมาแค่นิดเดียวอ่ะ นะฮะเราราดสารราดอะไรเตรียมไว้เนี่ยพอประมาณจากนั้นประมาณสัก10 กว่าวัน มันจะเริ่มเป็นเหมือนหงอนไก่ นึกออกไหมฮะแล้วอันนี้เห็นไหมเนี่ยมันเกินแล้วเห็นไหมเนี่ย เป็นใบแล้วเนี่ย
อืม
นะครับเป็นใบออกมาแล้ว มันจะต้องฉีดตั้งแต่เนี่ยเราเห็นเพสลาดอย่างเงี้ย นะครับผสมอาหารตั้งแต่เราจะต้องคำนวณว่าใบที่2หรือใบที่3พอใบที่3ออกมาใช่ไหมพ่อก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นยอดที่3ยอดที่3นี่ไม่ใช่ว่าใบออกมาจำนวนที่3นะคือใบมันแก่ไปแล้ว 2-3 รอบ
อืม
นะครับรอบที่2หรือรอบที่3นั่นแหละครับเราแต่เราสะดวกตอนไหน นะครับถ้าสมมุติเราจะเอาเร็วหน่อยออกนอกฤดูนะครับก็อาจจะเป็นใบที่2จะต้องดูด้วยนะว่าต้นมันใบมันเยอะไหม นะครับถ้าใบมันไม่เยอะแล้วใบมันเล็กอย่างเงี้ยก็อาจจะไปรอที่ยอดที่3นะครับแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะถ้าเกิด
อืม
ยอดที่3เราไปอยู่ในช่วงที่แบบพายุจะเข้าหรือจะฝนหรืออะไรเนี่ยเราก็อาจจะต้องเอาตั้งแต่ยอดที่2ถ้าไปรอขนาดนั้นก็คือ สมมติเราไปทำดอกตอนช่วงที่มันมีฝนเนี่ยมันเอาไม่ได้ นั่นแหละครับพอฝนกระแทกมามันก็เป็นใบ
อืม
นั่นแหละครับ ใช่ราดก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้คือตอนแรกมันจะตู้มาอย่างนี้เห็นไหมมันจะตู้มาอย่างนี้เลย
นะ
มันจะตู้ออกมาอย่างเงี้ยมันจะยังไม่แหลม มันจะยังไม่แหลม
แต่นี่ก็ลุงก็ราดหลายวันแล้วนะราดตั้งแต่มันยังไม่ออกยอดเลยนะ
ครับ ครับ
พอเก็บเสร็จก็ราดเลย
เก็บซิกาเลย
เก็บหน่อยมดก็ราดเลย
เก็บเสร็จก็ราดเลยมันไม่ได้ครับเขา
มัน <laughs> ต้องตัดแต่งกิ่ง
ราดแค่ครั้งสองครั้งเขาราดแค่ช่วงแรกๆพอหลังจากนั้นปุ๊บพอมันออกเป็นดอกเนี่ยคือ ไอ้พวกเนี่ยใบมันจะไม่แทรกกันก็ดอก
อ๋อ
มันจะไม่แทรกกันมันจะไม่เหมือนกับลำไยมันไม่มีใบสะเดา คือดอกก็คือดอกเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าใบก็คือใบเลย นั่นแหละก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทำตรงเนี้ยเราจะต้องอัดปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายนะครับพวกโพแทสเซียมหรือไอ้พวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อืม
นั่นแหละครับก็คือเร่งให้มันออกดอกก็คือง่ายๆกับตัวกลางกับตัวท้ายแหละ ถ้าเป็นอยู่ร้านก็เป็นพวกซูเปอร์เคเอ็กตาพีอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละครับ
ในจังหวะช่วงที่ฝนหลงมาต้องใช้ตัว
เอ็กตาพี
นูเทคแอคตาพีใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็น0 40 22
อืม
ในช่วงที่จังหวะที่เราราดสารอยู่มันเขาเรียกว่ามีฝนหลงฤดูมาเนาะ
ใช่
เราต้องนึกถึงตัว นูเทคแอคตาพี ครับประโยชน์ของนูเทคแอคตาพีจะช่วยทำอะไรครับนุ้ย
มันจะตัวกลางเนี่ยมันจะช่วยทำให้มันออกดอกเนาะมันจะเร่งดอกแล้วมันไม่มีตัวหน้าก็คือไนโตรเจน
อืม
ไนโตรเจนเนี่ยมันช่วยเรื่องของการทำใบแล้วฝนก็คือไนโตรเจนเหมือนกันถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝนมาเราไปอัดปุ๋ยตัวหน้าอีก ไนโตรเจนมันเยอะ
มันก็มีแต่ใบ
ใช่มันก็จะกลายเป็นใบหมด
ครับ
เราก็เลยต้องเอาตัวกลางเนี่ยเพื่อมาตัดตัวหน้า
อืม
ตัวกลางเนี่ยมันจะช่วยขับเหมือนพวกความชื้นแล้วก็มาช่วยทำให้พวก ไอ้พวกเนี้ยมันกลายเป็นดอกมากขึ้น นะครับมันเลยให้ใส่ตัวกลางค่อนข้างเยอะแต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นดอกอั้น
อืม
ดอกอั้นก็คือเนี่ยสมมติพอเห็นมันอย่างนี้ออกมานะ เห็นไหมแต่ว่าพอสักพักเนี่ยถ้าเกิดตัวกลางมันสูงมันจะออกเป็นดำน้ำตาล
อืม
ออกเป็นดำๆออกเป็นน้ำตาลแล้วก็มันก็จะเน่า นั่นแหละครับ ก็คือตัวกลางมันสูง ถ้าเกิดในภาษาลำไยเขาจะเรียกว่ายอดไม้กวาด นะครับ ยอดไม้กวาดก็คือดอกมันอั้น คือไปเปิดตาดอกก็เปิดไม่ออก นั่นแหละครับ ก็คือ ถ้าช่วงสมมุติเราก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเพสลาดใช่ไหมเราอัดปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายนะครับ หรือพวกราดสารเอาไปเนาะพอเราราดไปได้ช่วงนึงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเริ่มใหญ่ นะครับ พอใหญ่ออกมานะครับในระยะเนี่ยเราจะเริ่มเปิดตาดอก นะครับ พอมันใหญ่ออกมาแล้วเนาะเราเปิดตาดอกก็คือใช้เป็นพวกเกอร์มาพัท แต่ต้องบวกกับตัว Nutec Super K หรือ Nutec High N เอ้ยไม่ใช่ High N Super K กับ Extra P พวกเนี้ยตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องบวกกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่บวกเนี่ยสาหร่ายเนี่ยมันเป็นช่วยการเปิดตา แต่ว่ามันได้ทั้งตาดอกตาใบเลย ถ้าฝนกระแทกมามันจะกลายเป็นตาใบ นั่นแหละมันเลยต้องบวกปุ๋ยเข้าไปทุกครั้ง นั่นแหละครับ
สำหรับวันนี้นะครับคุณพ่อรู้สึก มีความรู้สึกดีใจหรือว่ามีความอบอุ่นมาที่ ได้ มีหมอยาอยู่ใกล้เคียงคุณพ่อเนาะก็เทียนชัยบริษัทเทียนเกษตรเนี่ยเปิดมาเกือบ50 กว่าปี ให้คุณพ่อมั่นใจได้เลยว่า ทุกพืชทุกชนิดนะครับ ก็จะสามารถ จบได้ในที่เดียว ทั้งระบบน้ำมีทุกอย่างนาคงนาข้าวคือจบที่เดียวพ่อมีทั้งหมด 6 สาขาให้คุณพ่อได้เลือกใช้บริการนะครับ ผมแดนอีสานทำเกษตรกับ หนุ่ยเทียนชัยเกษตรสาขาเสิงสางและคุณพ่อโทนะครับ ปลูก มะม่วง พันธุ์อะไรครับคุณพ่อ
พันธุ์มะม่วงเบา
พันธุ์มะม่วงเบาชื่อ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะครับ จะ ล่าสารนะครับ แล้วก็ได้วันนี้ก็ได้มาให้ความรู้แนะนำคุณพ่อเพิ่มเติมในเรื่องจังหวะในการลาดนะคุณพ่อเนาะว่าควรจะใช้ช่วงไหนเพื่อ
วิธีทำ
ประหยัดต้นทุนในการซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้โดยที่ เอามาใช้ด้วยถูกวิธี บางคนท่านก็ คือความเข้าใจก็ลาดไม่ถูกบ้างอะไรไม่ถูกบ้างนะครับ เราก็จะเป็นขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เข้ามาพูดคุยกันครับ สามารถโทรสั่งสินค้าได้นะครับที่ 095 539 9242 นะครับ หรือแอดไปที่เพจ Facebook ของบริษัทเทียนเกษตรได้เลยนะครับ ถ้าอยากโทรปรึกษาเรื่องไม้ผลที่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลำไย โทรไปที่ เบอร์
093 081 5883 ครับ
ครับ ยังไงก็ฝาก น้องหนุ่ยไม้พืชไม้ผลนะครับ ที่เสิงสางครับจะมีทุเรียนลำไยทุกๆอย่างครับ ก็คือสามารถตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีแน่นอนสำหรับคลิปนี้ ผมแดนอีสานทำเกษตรในการพามาเยี่ยมชม สวนของคุณพ่อโทนนะครับ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้ก่อนครับ ก็จะมี คลิปต่อไปอีกครับสำหรับคุณพ่อโทนก็จะดูแลให้จนสุดเลยนะครับ <laughs> ก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในการใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่าต้นทุนของพ่อนั้น ต้องแบบยังไงครับต้องประหยัดที่สุดนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีสำหรับคลิปนี้ผม ต้องขอสวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ